เกิดขึ้นแน่นอน เตรียมตัวรับมือกับสงครามใหญ่ที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ ทำนายโดย หมอนิดกิจจาทวีกุลกิจ ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะคะ เตรียมตัวรับมือกับสงครามใหญ่ ประเทศในแถบยุโรป เช่น ฝรั่งเศส อังกฤษ เยอรมัน และอีกหลายประเทศ เริ่มมองเห็นเค้าลางว่าจะเกิดสงครามใหญ่ในอีกไม่กี่ปีนี้ โดยหลายประเทศจึงเตรียมตัวรับมือกับสงครามใหญ่ที่จะเกิดขึ้น คาดว่าแต่ละประเทศต่างคงรีบผลิตอาวุธ ผลิตโดรนที่ล้ำสมัยยิ่งขึ้น ผลิตจรวดความเร็วสูง ผลิตรถถัง ผลิตเครื่องบินรบ รวมทั้งเรือรบด้วย ถ้ามองอย่างเป็นกลางในตอนนี้ อาวุธทางฝั่งประเทศยุโรปและอเมริกามีความทันสมัยมากกว่า สงครามใหญ่จะลุกลามไปหลายประเทศ โดยเฉพาะประเทศในตะวันออกกลาง จะขยายวงกว้างมากขึ้นมากขึ้น ประเทศอิสราเอลคือสารตั้งต้นที่ทำให้เกิดสงครามใหญ่ในแถบตะวันออกกลาง อีกไม่นานเกินรอ พี่น้องชาวมุสลิมหลายประเทศจะรวมตัวกันต่อสู้กับอิสราเอล ผู้นำอิสราเอล no สน no care คำเตือนของผู้นำอเมริกาที่แนะนำอิสราเอลว่าอย่าโจมตีเมืองราฟา เพราะพลเมืองผู้บริสุทธิ์จะล้มตายจำนวนมาก อิสราเอลไม่ยินยอมให้ ยู เอ็น ส่งเสบียงอาหาร น้ำดื่ม ให้ชาวปาเลสไตน์ ทางอเมริกาและชาติอื่นๆ ต้องส่งเสบียงอาหารทางเครื่องบินและทางเรือ แต่ก็ยังไม่เพียงพอต่อจำนวนประชากรชาวปาเลสไตน์ที่หิวโหยอดอยากอยู่ในขณะนี้ อิสราเอลเหมือนจะฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวปาเลสไตน์ คอยจับตาดูเมื่อไหร่ที่สงครามในประเทศตะวันออกกลางรุนแรงขึ้น มันจะเป็นสัญญาณว่าสงครามศาสนาได้เริ่มขึ้นแล้ว บรรดาชาติอาหรับจะจับมือกันอย่างเหนียวแน่น การสู้รบจะแผ่ขยายไปทั่วจากสงครามใหญ่จะพัฒนามาเป็นสงครามโลกครั้งที่สามอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ประเทศอิสราเอลมีสิทธิ์ที่จะถูกลบออกจากแผนที่โลก หรืออย่างน้อยพื้นที่ประเทศอิสราเอลก็จะเหลือเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ประเทศรัสเซียถูกก่อวินาศกรรม พลเมืองชาวรัสเซียตายไป หนึ่งร้อยสามสิบเก้า คน บาดเจ็บอีกนับร้อยคน จากนี้ปูตินผู้นำประเทศรัสเซียคงไม่ยอมจบง่ายๆ พลเมืองชาวรัสเซียต้องไม่ตายฟรี กลุ่มผู้ก่อการร้ายถูกจับกุม สิบเอ็ด คน คาดว่าคนเหล่านี้คงจะถูกจัดหนักจัดเต็มตามสไตล์ โหดสัตว์รัสเซีย ถูกทรมานไปเรื่อยๆ แต่ยังไม่ให้ตายง่ายๆ กลุ่มนักรบไอซิสเค กลุ่มรัฐอิสลามแห่งโคราซานออกมายอมรับผิดชอบ แต่ผู้นำรัสเซียปูตินไม่ฟัง แถมยังพุ่งเป้าไปที่ยูเครน เพราะกลุ่มผู้ก่อการร้ายขับรถมุ่งหน้าจะเข้าประเทศยูเครน หวยจึงไปออกที่ประเทศยูเครน ถูกรัสเซียถล่มโจมตีอย่างหนักต่อเนื่องติดติดกัน รัสเซียระบายความแค้นกับยูเครนอย่างหูดับตับไหม้ และคาดว่าเบื้องหลังทางรัสเซียคงหาวิธีสางแค้นกลุ่ม ไอซิสเค ที่เป็นผู้ก่อวินาศกรรม รัสเซียคงจะรีบเผด็จศึกยูเครนให้เร็วที่สุด เพื่อจะได้เตรียมตัวผลิตอาวุธ ยุทโธปกรณ์เพิ่มให้มากที่สุด ทางรัสเซียเองก็คงรู้ว่าอีกไม่นานนี้ สงครามใหญ่ สงครามโลกครั้งที่สามจะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นต้องมีอาวุธสำรองให้มากที่สุด สงครามโลกครั้งที่สามที่ใกล้จะเกิดขึ้น ประเทศในแถบยุโรปและประเทศตะวันตก แต่ละประเทศต่างมีอาวุธที่ล้ำสมัย รวมทั้งเรือดำน้ำ เรือรบ และอื่นๆที่ล้ำหน้า และมีอานุภาพรุนแรงมากตอนนี้รัสเซียไม่ใช่สู้กับยูเครนเพียงประเทศเดียว แต่กำลังสู้กับบรรดาชาตินาโต้ที่สนับสนุนอาวุธให้กับยูเครน ต้องนับถือรัสเซียที่สามารถทำลายอาวุธของชาติยุโรปและชาติตะวันตกที่ส่งให้ยูเครนจนพังเสียหายไปมากมาย กองทัพเรือของรัสเซียมีจุดอ่อนอยู่มากมาย ถูกยูเครนใช้โดรนและจรวดผิวน้ำจมเรือรบไปแล้วหลายลำ ทางกองทัพเรือรัสเซียจึงต้องรีบหาวิธีป้องกันให้เร็วที่สุด แม้แต่เครื่องบินรบของรัสเซียที่ว่าเจ๋งๆ ยังถูกยูเครนสอยร่วงไปแล้วหลายลำ เรือรบของประเทศอังกฤษก็อ่อนแอ สามวันดีสี่วันไข้ ต้องเข็นเข้าอู่ซ่อมหลายลำเช่นกัน คิดว่าทางรัสเซียคงจะมีการปรับปรุงกองทัพเรือให้มีประสิทธิภาพดีมากขึ้น ทางรัสเซียมีโคจรวดที่มีอานุภาพการทำลายล้างสูงจำนวนมาก ถ้าเกิดสงครามโลกขึ้น แรกๆจะไม่มีการใช้จรวดนิวเคลียร์ยิงถล่มกัน แต่จะใช้น้องๆจรวดนิวเคลียร์เข้าถล่มกัน การยิงนิวเคลียร์จะยิงออกจากเรือดำน้ำก่อนเป็นอันดับแรก แต่ไม่รู้ว่าฝ่ายไหนจะเริ่มใช้นิวเคลียร์ก่อนเท่านั้น หลังจากยิงนิวเคลียร์จากเรือดำน้ำแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็จะยิงนิวเคลียร์ออกจากฐานที่ตั้งอยู่นอกประเทศของแต่ละฝ่ายเข้าใส่กัน ถ้ายังย่อยยับกันไม่พอก็ใช้เครื่องบินบรรทุกจรวดนิวเคลียร์ไปหย่อนใส่ประเทศฝ่ายตรงข้าม คิดว่าการยิงจรวดนิวเคลียร์ออกจากฐานที่ตั้งอยู่ในประเทศของตนเองจะเป็นขั้นตอนสุดท้าย เหมือนเป็นการทิ้งไพ่ใบสุดท้าย ถ้าประเทศตัวเองเริ่มเสียเปรียบในการทำสงคราม คนหนุ่มสาวยุคนี้จะได้ชมและได้ดมพิษสงของนิวเคลียร์ ยกเว้นประเทศที่ไม่ได้เข้าร่วมทำสงคราม คนจะตายกันหลายสิบล้านคน อาจจะตายถึงนับร้อยล้านคนก็เป็นไปได้เช่นกัน ประเทศจีนคงซุ่มผลิตอาวุธและพัฒนาอาวุธอยู่ตลอด ประเทศจีนจะมีทหารมากที่สุด คิดว่าจะมีทหารอย่างน้อยก็ สามสิบถึงห้าสิบ ล้านนาย ประเทศจีนทุ่มเงินซื้อตัวนักบินทหารที่เกษียณอายุราชการจากประเทศอังกฤษหลายนาย มาเป็นครูสอนเด็กหนุ่มชาวจีนที่มีอายุ สิบแปด ปีให้เป็นนักบินควบคุมเครื่องบินรบ รุ่นหนึ่งรับเด็ก สองร้อยถึงสามร้อย คนต้องเรียนต้องฝึกให้ชำนาญ ใช้เวลาประมาณ สี่ ปีต่อหนึ่งรุ่น พอฝึกรุ่นนี้เสร็จก็จะรับเด็กหนุ่มรุ่นต่อๆไปให้เข้ามาฝึกบิน เมื่อถึงเวลาเกิดสงคราม คาดว่าประเทศจีนจะมีนักบินทหารมากที่สุดในโลก และคิดว่าประเทศจีนจะมีอาวุธบางชนิดที่ล้ำสมัยที่ยังไม่เปิดเผยต่อสาธารณะ ถ้าเกิดสงครามขึ้น ดาวเทียมของสหรัฐจะถูกรบกวน หรือถูกทำลายไปบางส่วน แต่ไม่รู้ว่าประเทศจีนหรือรัสเซียเป็นผู้ลงมือทำลาย หรือรบกวนดาวเทียมของสหรัฐ คาดว่าสหรัฐคงรู้เรื่องนี้ และคงหาทางป้องกันดาวเทียมของตนเองอยู่เช่นกัน ดาวเทียมของสหรัฐมีหลายดวง ไม่ใช่แค่ดวงเดียว เพราะฉะนั้นฝ่ายผู้ที่คิดจะทำลายดาวเทียมของสหรัฐ ต้องหาวิธีปิดตาดาวเทียมของสหรัฐให้มากที่สุดหลายๆประเทศต่างก็มีดาวเทียมของตนเอง ถ้าสงครามใหญ่เกิดขึ้น อินเทอร์เน็ตคงใช้ไม่ได้ และติดต่อสื่อสารจะเป็นอัมพาต ใช้บัตรถอนเงินจากตู้ เอ ที เอ็ม ไม่ได้ ใช้บัตรเครดิตรูดซื้อของไม่ได้ และกดถอนเงินสดออกจากตู้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นทุกคนควรสำรองเงินสดเอาไว้ เตรียมซื้อข้าวสารอาหารน้ำดื่ม และยา โดยเฉพาะคนที่ต้องกินยารักษาโรคประจำตัวทุกวัน ประเทศเกาหลีเหนือไม่รู้ว่าจะมีอาวุธที่ทันสมัยจริงหรือไม่ เพราะเป็นประเทศที่ถูกปิด ถูกบอยคอตจากชาติตะวันตกและชาติยุโรปมานานแล้ว แต่หลายๆประเทศต่างก็รู้สึกหวั่นเกรงอาวุธของเกาหลีเหนือเหมือนกัน เพราะเห็นเกาหลีเหนือทดลองการยิงจรวดอยู่เสมอ แถมยังขู่ว่ามีอาวุธนิวเคลียร์สามารถยิงได้ไกลจนประเทศเกาหลีใต้และประเทศญี่ปุ่นต่างก็หวั่นเกรงเกาหลีเหนือไม่น้อย ถ้าเกิดสงครามใหญ่ขึ้น เกาหลีเหนือก็มีทหารมากเหมือนกัน แต่จะรบเก่งแค่ไหนไม่รู้ คงต้องฟังแผนการรบจากประเทศจีนเป็นหลัก ประเทศอิหร่าน ประเทศรัสเซีย ประเทศจีน ประเทศเกาหลีเหนือก็มีส่วนสำคัญเช่นกัน สี่ประเทศนี้รวมตัวกันจะเป็นพี่ใหญ่ของประเทศตะวันออกกลางทั้งหมด เพียงแต่ให้ประเทศอิหร่านคุมกำลังนักรบประเทศตะวันออกกลาง ส่วนประเทศรัสเซียประเทศจีน ประเทศเกาหลีเหนือจะเป็นผู้ปะทะกับกองกำลังของชาตินาโต้เป็นหลัก สงครามโลกครั้งที่สามเกิดแน่นอน อาจจะเกิดเร็วกว่าที่คาดไว้ หลายคนกังวลว่าประเทศไทยจะถูกถล่มจากสงครามโลกครั้งที่สามด้วย แต่เชื่อว่าประเทศไทยจะไม่เข้าร่วมรบกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ถ้าเข้าร่วมรบก็โง่บรรลัย ประเทศไทยจะเป็นครัวโลก ส่งออกอาหารข้าวสาร และแป้งสำหรับทำขนมปัง และพืชผักนานาชนิดจำนวนมาก รวมทั้งอาหารทะเลด้วย ราคาข้าวสารและอาหารอื่นๆจะแพงมาก การขนส่งก็ลำบาก เพราะภัยสงครามเกิดขึ้นไปทั่วโลก ประเทศลาว ประเทศเขมร ประเทศพม่า ประเทศเวียดนาม ก็พลอยได้อานิสงส์จากราคาข้าวสารและอาหารอื่นๆไปด้วย เกษตรกรจะร่ำรวยก็คราวนี้แหละ บางคนคิดว่าสถานทูตอเมริกาที่ตั้งอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่ที่มีการขุดลึกลงไปหลายร้อยเมตร ทำเป็นสถานที่เจาะล้วงความลับความมั่นคงของชาติตรงกันข้ามจะถูกถล่มไปด้วย แต่ผมมั่นใจว่าสถานทูตแห่งนี้มีสิทธิ์ที่จะถูกปิดตายจากวิธีใดวิธีหนึ่ง และท้ายที่สุดสถานทูตแห่งนี้จะไม่สามารถใช้งานต่อไปได้ จังหวัดเชียงใหม่จะไม่ถูกถล่มด้วยระเบิดอานุภาพแรงสูงอย่างแน่นอน แต่สถานทูตอาจจะถูกก่อวินาศกรรม หลังจากสงครามโลกครั้งที่สามสงบลง จังหวัดตราดจะมีพื้นที่ใหญ่ขึ้นมากขึ้น หรืออาจจะมีอำเภอจังหวัดใหม่เพิ่มขึ้นในประเทศไทย เพราะประเทศเขมรจะต้องคืนพื้นที่ที่ติดกับจังหวัดตราดให้กับประเทศไทย ในขณะนี้ไทยกับเขมรกำลังหาทางลงเรื่องเขตแดนทางทะเลที่ทับซ้อนกันอยู่ในอดีตมีนักการเมืองบางคนที่ชั่วช้าเลวทรามไปทำ เอ็ม โอ ยู กับฮุนเซน แต่ไม่มีผลผูกพันทางกฎหมาย มีสองทางที่ไทยจะได้พื้นที่คืนจากเขมร คือจะได้ด้วยการเจรจา หรือได้จากการทำสงครามรบกับเขมร ซึ่งผลลัพธ์สุดท้ายไทยจะได้พื้นที่คืนมาอย่างแน่นอน ด้วยความเคารพ หมอนิดกิจจาทวีกุลกิจ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังนะคะ ถ้าหากว่าท่านชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ